หนองสามขาคลับไฟสังเวียนแห่งลูกผู้ชาย แจ้งหากมีการเปรียบมวยกันเอง ต้องสมัครใจทั้งสองฝ่าย และแจ้งผู้ปกครองให้ทราบ จะไม่มีปัญหาภายหลัง ขอบคุณครับ
พื้นที่ของลูกผู้ชายกติกาสากล1 นาที เว้ย1 ยก 3 นาที นะครับ ใจคอนะครับไอ้ ระวังถ่ายข้อเอ็นนะครับไอ้ครับครับมัดเต็มที่นะครับครับครับ ครับ อ้อมอ้อม ยกครับ
โยนโยนอะไรเนี่ย กรรมการกรรมการ ออกแล้วออกแล้วออกแล้วครับครับ จับเนี่ย ลุกแยกเลย ล้ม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 อัปคัดอัปคัด ออกแล้วจับจับจับ กรรมการเนี่ยค่ะที่ไหน
ครับ
ใช่ ใช่ตัวก็บอกได้ ออกไปออกไป
การได้การ
ร่างกายไม่เต็มร้อย
การ
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
ครับ เอ้า
เบิ้งเบิ้งการ
การขึ้นไหมเลย
โอ้
หมัดเดียว
ลูกกันนะ โอเคครับขอบคุณครับ